เจริญพรค่ะคุณโยมกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะในรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะรายการธรรมะดีๆนะคะที่ชาวโพธิวัณณานะคะยินดีเป็นกัลยาณมิตรให้กับท่านผู้ชมนะคะท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัตินะคะหรือการใช้ชีวิตนะคะก็ส่งคำถามมาได้ที่ pothiwanna_answer@gmail.com นะคะถ้าคำถามท่านมีประโยชน์เราก็จะคัดเลือกมานะคะสำหรับคำถามวันนี้เหมือนเดิมค่ะก็จะมีคุณแม่คอยนั่งตอบอยู่ตรงนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีเลย
ค่ะคำถามนี้เข้ากับสังคมออนไลน์ในยุคสมัยนี้นะคะสังคมก้มหน้านะคะซึ่งเทคโนโลยีก็มีประโยชน์นะคะแต่ถ้าเราติดมันมากเกินไปก็เนี่ยค่ะถึงได้ที่มาของสังคมก้มหน้านะคะถึงนั่งติดกันแต่เราไม่ได้คุยกันเลยนะคะเราคุยกันผ่านไลน์นะคะคำถามวันนี้ก็มีอยู่ว่านะคะคุณแม่ เขาส่งมาว่าหนูมีเรื่องกังวลใจอยู่เรื่องนึงค่ะคุณแม่คือตอนนี้หนูติดเกมนะคะแล้วก็ติดอินเทอร์เน็ตติดการคุยไลน์ติดการแชทนะคะจนทำให้บางทีเนี่ยมันเลยไปถึงเรื่องงานส่วนตัวนะคะทำให้งานส่วนตัวที่รับผิดชอบอยู่เนี่ยไม่เสร็จนะคะแล้วก็เขาพยายามแล้วนะคะที่จะแบบหยุดเล่นน่ะแต่ว่ามันก็ใจอ่อนไม่ได้เพราะว่าก็ทำงานอยู่หน้าคอมอะค่ะมันก็เด้งขึ้นมาตลอดเวลานะคะรบกวนคุณแม่ช่วยแนะนำวิธีการแก้ไขให้ด้วยค่ะ
วิธีแก้ไขต้องแก้ใจตัวเอง อันดับหนึ่งเลย จะติดอะไร ก็ติดได้ แต่ ถ้ามันติดเข้าไปถึงใจแล้วมีวิธีเดียวที่แก้ได้ที่แม่ทำมาก็คือถ้าเราตายตอนนี้ทุกอย่างจบแล้วนะ มันคือการ ตอกย้ำใจของเรา ด้วยสัญชาตญาณของผู้มีปัญญาพอคิดว่าถ้าเราตายตอนนี้ทุกอย่าง จบหมดเลยเราจะไปไหนไปเป็นสัมภเวสีลูกวิญญาณเล่ร่อนแสวงหาที่ไปเกิดไม่ได้เพราะจิตมันฟุ้งซ่านเพราะนั้นมีวิธีเดียวเท่านั้น พอรู้ว่าเรากำลัง ติดกับมันเมื่อไหร่ให้รีบถอนมันออกทันที อย่าให้จิตไปทำอะไรก็ได้ จนกระทั่งรู้สึกว่าใจมันคลายแล้วเราค่อยกลับมา อันนี้เป็นวิธีที่แม่ก็เคยติดมาก่อนนะลูกนะแล้วแม่ก็ใช้วิธีนี้หลุดออกมันจากมันมาได้ ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ของง่ายแต่เมื่อหลุดออกมันมาจากมันได้เนี่ย มันรู้สึกภาคภูมิใจมากเหมือนเราขึ้นมาจากโคลนตมได้
อืมค่ะแล้วคุณแม่มี ธรรมะดีๆฝากอีกสักข้อนึงไหมคะก่อนจะจากกัน
ก็ต้องบอกว่า ธรรมะสะกิดใจ ก็คือการเตือนใจของเรา ให้ ชำระจิตที่ขุ่นมัวเศร้าหมองอยู่เสมอ นี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะเป็นหลักธรรมของพระอริยเจ้าทั้งหลายที่พึงกระทำค่ะคุณโยม
ค่ะสาธุค่ะคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ให้ธรรมะดีๆนะคะหวังว่าทุกๆท่านนะคะจะเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะในการแก้ใจตัวเองนะคะ ก็คือถ้าหยุดที่ใจแล้วทุกอย่างจบใช่ไหมคะแม่หนู
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ก่อนจะจากกันไปนะคะเหมือนเดิมนะคะถ้าท่านใดมีคำถามลักษณะแบบนี้ค่ะส่งมาได้เลยนะคะเรารอคำถามของท่านอยู่นะคะมาที่ pothiwanaanswer@gmail.com นะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะมูลนิธิได้ที่ Facebook นะคะมูลนิธิโพธิวัณณานะคะพิมพ์ภาษาไทยติดกันเลยนะคะแล้วก็ YouTube นะคะโพธิวัณณา Wisdom Channel นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะเจริญพรค่ะ